สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะมื้อนี้เฮาสิพามาเบิงต้นไม้อีกอย่างหนึ่งที่หายากมากๆเลย แล้วคนก็บ่ค่อยปลูกค่ะ ไปเบิงด้วยว่าต้นอีหยังนะคะ เดี๋ยวไปพ้อกันเลยจ้าหุ่นแล้วถ่าอยู่แล้วนักวิชาเกินของเราอุ้ยทุกบทบาทเลย
โอ้ สวัสดีครับพี่น้อง มา
เอา
วันนี้เอามาอีกต้นหนึ่ง
อุ้ยต้นอะไรเนี่ยทำไมเป็น
ต้นไม้แห่งโชคลาภ
โอ
โอ้ต้น้ไม้แห่งมัดบึงนี่
ย
อันนี้ปลูก3 ปีก็ควรสิ4 ปีมันบ่ทันได้ใหญ่ดีนะครับ
เบิ่งโคนมันค่ะ โอ
ต้นไม้แห่งโชค้ลาภนะครับต้นไม้แห่งโชคลาภเพิ่นเอิ้นว่า ต้นตะเคียนครับพี่น้องต้นตะเคียน
อืม
อันนี้ตะเคียนหินตะเคียนหิน
สีดำสวยเนาะ
มันจะมี ตะเคียนหินนะครับ เป็นหยังเขาเอิ้นว่าต้นไม้แห่งโชคลาภเพราะว่าพ่อพันใหญ่นะครับนางฟ้าสิมาอยู่พี่น้อง
อืม เอา
นางฟ้าสิมาอยู่ ย่ำวันที่1วันที่16เฮากะเอาธูปเอาเทียนมาขอ
<laughs>
เพิ่นเอิ้นว่าต้นไม้แห่งโชคลาภเพราะฉะนั้นเนี่ย
ได้จักเทื่อบ่ค่ะ
บ่ต้องไปขอไก่
เออ
มีบ้านมีซองปลูกไว้ครับพี่น้องเนี่ยต้นตะเคียน <laughs> ต้นไม้แห่งโชคลาภแล้วอีกตัวหนึ่งคือ ต้นไม้เขาเรียกว่าเป็น <coughs> เขาเอิ้นว่าเป็น ผู้รักษาความปลอดภัย นะถ้าเฮาบ่อยู่บ้านอยู่ซองเฮาถิ่มบ้านถิ่มซองไปอาจจะไปเที่ยวไปหยังเนี่ยเพราะต้นใหญ่เนี่ยเฮาก็ฝากแม่ตะเคียนนี่ไว้ว่าให้เบิ่งบ้านเบิ่งซองเด้อ
อืม อ่า อืม
คนพวกโจรพวกขโมยสิบ่กล้าเข้ามาเพราะว่ามี คนรักษาให้เฮาก็คือเจ้าแม่ตะเคียนนี่แหละเพราะฉะนั้นต้นไม้ต้นนี้เนี่ยครับเนี่ย หนึ่งเป็นต้นไม้แห่งโชคลาภ เป็นต้นไม้แห่ง ความปลอดภัยของบ้านเฮาพร้อมนะครับอย่าลืมปลูกเนื้อไม้ก็สวยครับสวย แล้วก็เป็นไม้เนื้อแข็ง
ไปเฮ็ดอีหยังได้เนี่ยค่ะ
เป็นพวกเครดิตคาร์บอนได้เฮ็ดบ้านเฮ็ดเฮียนได้แต่คนเขาบ่นิยมมาเฮ็ดบ้านเฮ็ดเฮียนส่วนมาก
อ๋อ อืม
คนสิเอาไปเฮ็ดสมัยก่อนก็ไปเฮ็ดเรือนะครับ
อ๋อ
ไปขุดเป็นเรือนะครับ แต่จุดสำคัญคือเป็นต้นไม้แห่งโชคลาภเอาไว้ให้นางฟ้าอยู่พี่น้อง
อืม
เอาไปให้นางฟ้าอยู่เพราะฉะนั้นก็อย่าลืมปลูกกันครับพี่น้องเนี่ยเป็น เครดิตคาร์บอนได้นะครับเครดิตคาร์บอนได้ ปลูกตามหัวตามสวนตามท้องไร่ท้องนาขั้นแท่หน้าเฮาเนี่ยปลูกสลับกันไปต้นตะเคียนต้นพะยุงต้น สักต้นประดู่อย่างนี้นะต้นแดงเนี่ย เฮาปลูกเลี้ยงเป็นแถวไป แล้วก็ใบมันลงมาเนี่ยเห็ดก็สิเกิดขึ้นนะครับ เอา ประโยชน์หลายอย่างครับพี่น้องอ่ะต้นตะเคียนสวยงามโอ้โหสุดยอดสุดยอดนะครับอ่ะมื้อนี้เอาไว้ซ้ำนี้ครับพี่น้องดีครับ
ค่ะ ขอบคุณมากค่ะที่มาให้ความรู้ของเราในวันนี้ต้นตะเคียนทองค่ะ เดี๋ยวสิพามาเบิ่งอีกต้นหนึ่งเด้อค่ะอันนี้ต้นอันนี้แห้งยาวสูงคักป๊าดพุ่นนะ อุ้ยสูงจะเม็ด ประมาณ10 เมตรได้บ่นี่
ถึง5 เมตร
ไม่เกินสูงกว่าบ้านเราดิ อ่า เดี๋ยวพบกับ ท่านนักวิชาเกินของเฮาเลยค่ะมื้อนี้ค่ะต้นอีหยังน้อค่ะท่านค่ะ
สวัสดีครับพี่น้อง อันนี้มาเบิงต้นไม้เขาเอิ้นว่าต้นไม้เมืองนอกซะ
โอ้
เขาเอิ้นว่าต้นมะฮอกกานีนะครับ
ปาด
มะฮอกกานีนะครับ อันนี้ปลูกได้ประมาณ3 ปีกว่าๆครับ4 ปี
ทอๆกันหมด
สูงตัวนี้ต้นสูง เป็นไม้ สำหรับ ต่างประเทศนะเขาจะไปเฮ็ดพวกกีตาร์นะไปเฮ็ดพวกกีตาร์ลายสวยครับเฮ็ดบ้านเฮ็ดซองได้ครับตัวนี้ มะฮอกกานีโตเร็วนะครับโตเร็ว
โตเร็วโตไวแล้วก็ไม่มีกิ่งก้านสาขาเลยดู
โตเร็ว การไปขายเขาก็แต่งขึ้นไปเดี๋ยวู
พ นไปขึ้นไปอยุเทิงพุ่นนะคะ
ประมาณ10 กว่าปี20 ปีก็เฮ็ดบ้านเฮ็ดซองได้ครับ
ป๊าด
เป็นเครดิตคาร์บอนอย่างดีเพราะฉะนั้นก็ อยากส่งเสริมให้พี่น้องพากันปลูกครับปลูกต้นไม้นี่มีแต่ได้ครับได้ครับ เขาเรียกว่าทองคำเขียวทองคำเขียวนะพี่น้องต้นไม้นี่ พยายามปลูกครับมีทีมี ไฮมีหน้าแค่ตามตรงไฮตรงหน้าตามขั้นแท่หน้าเก็บขั้นแท่ยังไง ปลูกไว้ เป็นแถวลงไปแต่ว่าอย่าปลูกชนิดเดียวปลูกสลับกันไป นะครับปลูกสลับกันไปได้หลาย ครับ มะฮอกกานีเนี่ยต้นสักต้นพะยุงต้นแดงต้นจิกต้นหั่ง เดี๋ยว ปลูกไปโลดหลายๆต้นโดยเฉพาะยางหน้าเนี่ยขาดว่าได้ภาคอีสานเฮาแล้วก็มะฮอกกานีเนี่ยเป็นพืชเป็นต้นไม้ที่ปลูกได้ ทุกหม่องครับพี่น้อง โอเคเนาะ
ค่ะขอบคุณค่ะ เดี๋ยวเฮาสิพามาเบิ่งต้นอีบุกเด้อค่ะนี่ ต้นอีบุกใหญ่ของเราค่ะดูใหญ่ๆค่ะพี่น้องค่ะเบิ่งต้นมันค่ะ ดูลำต้นนี่ กำได้เลยพุ่นนะ ใหญ่มาก โอ้มีหลายต้นเด้ค่ะ นี่เอาไว้แกงกินเด้อแซ่บเด้อค่ะ วิธีแกงเขาสิเอาไปเผาก่อนค่ะเผาแล้วก็ลอกเปลือกนี่มันออก นะเสร็จแล้วก็ไปแกงได้เลยแกงใส่หนัง งัวหนังควายแกงใส่ อิหยังก็ได้ค่ะแซ่บค่ะ ใส่ปลาย่างใส่อิหยังก็ได้ค่ะแซ่บ แต่ว่าก็ต้องใส่ใบอันนี้พร้อมใบย่านางค่ะนี่ ใส่อันนี้พร้อม มีหลายต้นอยู่เด้ค่ะ เป็น10 กว่าต้นพุ่นนะนี่ ซื้อหัวมันมาปลูกไว้ค่ะนี่ ใหญ่มาก ปาด พูน อีบุกของเราค่ะนี่ เดี๋ยวมาทางนี้ นี่อันนี้ก็ต้นหนึ่งนี่ หลายค่ะ ประมาณ 10 กว่าต้น อันนี้ก็สิเป็นอีกต้นหนึ่งอีกแล้ว อีบุกใหญ่ บุกใหญ่ของเฮาค่ะพุ้นนะ โอ้ย หลาย มีแต่ต้นใหญ่ๆ ค่ะ ผู้ใดสิมาเอาไปกินมาเอาเด้อค่ะพี่น้องค่ะ อีบุกใหญ่ของเฮานี่ค่ะ เบิ่ง ต้นใหญ่ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งต้นนั้นอีก ต้นนี้ก็ใหญ่คือกันค่ะ เบิ่ง นอนยาวไปเลยนี่ ต้นอีบุก โอ้ย บักใหญ่เลยค่ะ มันล้มลงไปค่ะ โอ้ย หลายคัก มีแต่อีบุกค่ะ ป่าอีบุกค่ะ ซื้อมาปลูกค่ะ ซื้อมาปลูกเด้ มันบ่ได้ขึ้นเองเด้ค่ะ นี่ นี่ อีบุกค่ะ นี่ก็สิเป็นอีบุก นี่ อีบุกใหญ่ มีแต่ต้นใหญ่ๆ ต้นผักหวานบ้าน ผักหวานบ้าน เดี๋ยวนี้คนบ่ค่อยนิยมปลูกเด้ค่ะ ผักหวานบ้านนี่ นี่ มีแต่สมุนไพรทั้งนั้นเลย นี่ไงผักหวานบ้านของเรานี่ มันได้ฝนค่ะ ดี แตกยอดชูใบออกมานี่ มันได้ฝน ฝนตกมาใส่มันก็เลยงามค่ะ มันสิเป็นหน่วยเด้อค่ะพี่น้องค่ะ เคยเห็นบ่ค่ะนี่ ผักหวานบ้าน เอาไปแกง ไปนึ่ง ไปลวกกินแซ่บค่ะ นี่ นี่หน่วยของมันค่ะ หน่วยมันก็สิแซ่บ กำลังเป็นยอดแตกยอดอ่อน งามมากค่ะ ผักหวานบ้านค่ะ นี่ อันนี้ผักหวานบ้าน แล้วอันนี้ก็กำลังงามค่ะ นี่จะเป็นผักหวานป่าสีทอง นี่เด้ เฮาปลูกไว้ค่ะ นี่ ผักหวานป่าสีทอง ปลูกไว้ต้นพี่เลี้ยงมันก็สิเป็นต้นแดงนี่ จะปลูกต้นแดงเป็นพี่เลี้ยงค่ะ นี่ ให้มันใหญ่คู่กันลงไป กำลังแตกคือกันค่ะ ผักหวานบ้าน เต็มเลย โอ้ย ผักหวานป่ากำลังแตกค่ะ ผักหวานป่า แล้วก็พุ้นนะ อันนี้ก็ป่าผักอีเลิศเด้อค่ะ ใบชะพลูเต็มเลย ผักสวนครัวรั้วกินได้ นี่ ใบชะพลู อีบุกอีกแล้ว ต้นอีบุกอีกแล้ว อันนี้ก็สิเป็นดอกคอนแคนว่าซั่นว่าค่ะ ยอดมันก็สิเอาไปลวกกินได้ มันสิเป็นยอดออกมาค่ะ เอาไปผัดน้ำมันหอย อันนี้ยังบ่ทันเป็นเลยค่ะ ปลูกไว้นี่ นี่กำลังงาม ต้นคอนแคนว่าซั่นว่านะ นี่ซื้อมาปลูก โอ้ย ต้นขอนแคน ยังบ่ทันเป็นยอดเป็นดอกเป็นอีหยังอยู่ค่ะ ซื้อมาปลูก ยังบ่ทันได้กินจักเทื่อ เขาบอกว่าเอามาผัดใส่น้ำมันหอย แซ่บว่าซั่นค่ะนี่ นี่ต้นขอนแคน เพิ่งสิเคยเห็นนี่แหละค่ะ ขอบคุณที่เข้ามารับชมเด้อค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้แด่เด้อค่ะ พบกันใหม่ EP หน้าค่ะ ขอบคุณมากค่ะ